สวัสดีค่ะพี่น้องมาแล้วแม่ลำเภาตะลุวันพาเพลินมาแล้วพี่น้องคลิปนี้ พาพี่น้องมาเบิง ทาง อีพอสัตว์บอกให้อาจารย์ต่ายหัด ต่อรถพ่วง <laughs> หัดให้พ่อใหญ่บอกพ่อใหญ่ต่าย หัดต่อรถพ่วงเอาแม่มัน มาสูบเอาลูกมัน แต่ว่าพ่อใหญ่ต่ายบ่เคยเฮ็ดจักเที่ยแต่ว่าทางอูเพิ่นเขาเจ้าสิเป็นผู้ ค่ะทางอูเขาเจ้าสิเป็นผู้สอนว่าซั่น <laughs> เอาแทนบ่พอ <laughs> จบเจียยังมีผู้สอนตัวเพิ่นแห่งอยากมีผู้สอนอยู่พี่น้องเพิ่นว่าผู้ใดอยากให้มีคนสอนอยู่เพิ่นว่าจบเจียเจ้าของอูเราเป็นผู้สอน อีพอศาสตร์เราจะเป็นผู้สอน มาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งนำกัน จ้ะ
เดินหน้าไหมเจ้าเชิดหน้าไปไหนตั้งลำมาตรงๆเลยอันนี้เขาถอยหักเลยมันบ่ฮู้จัก
<laughs> อันนั้นเว้ามานำทางอยู่เพิ่นว่าอู้อยากมีผู้สอนเลยเพิ่นว่า ต้องเริ่มสอนไปตั้งแต่ต่อพ่วงพุ่นเด้เพิ่นว่า แต่แกเพิ่นสิมาขับเอาเพิ่นว่า เออ <laughs> เดินหน้าน้อยนึง
ใส่มาถอยไปนี่ถอยมา
หักซ้ายหักซ้ายจักหน่อย หักซ้ายจักหน่อย ตรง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 นี่แน่ ว่าเราตัว
เดินหน้าไปอีกหน่อยก็มานี่ หน้าไป ไม่ง่ายดิ
<laughs>
ก็เป็นบ่เป็นบ่เป็นบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเฮ็ดจักเทื่อ
โอ้สวยสวยสวย ลูกเพิ่นคืองามแท้ลูกเพิ่นแหม แต่ว่าแม่เพิ่นอันนี้บ่แม่นตัวนี้ดอกพี่น้องตัวที่ไปใส่กัน แม่เพิ่นจอดอยู่บ้านพุ่นแต่ว่าอันนี้ตัวซื้อมาตั้งแต่กาฬสินธุ์อันนี้ประมาณแต่กาฬสินธุ์แม่ตัวนี้ปีกายเราก็แก่อ้อยอยู่เบิดปี แต่ว่าตัวแท้ที่เพิ่นสิแก่ตัวนี้นั่นงามๆอยู่พี่น้องที่เอาไปบางนึงนี่ล่ะ เอาไปบางนึง <laughs> อันนี้พอดีพอดีกันมาตัวนี้ แต่ว่ากับอัน แต่ว่าตัวที่เสี่ยวไปก่อบ่แม่นตัวนี้
นี่มันพอดีกันเลยเด้
พอดีกันจะไหนแห้งแม่นบ่ถึงเขาจับ
นี่พวกบ่แน่ร้อยบ่มีปัญหา
แม่นบ่
แต่ว่าตัว
ป้าตัวบ่เป็นสันนะพี่น้องสันสัน บ่เคยจักเทื่อแม่แม่
<laughs> ครั้งแรกในชีวิตพญาตาย <laughs> ครั้งแรกก็แรก
คันเขาให้ขับนี่คันผู้บ่ขี้ดื้อบ่เป็นเด้
เอาจะมาบอกกันมาด้านไหน ทีมเฒ่าแก่บ่มีผู้ใดเก่งจัก
ทีมเฒ่าแก่บ่มีแต่เฒ่าแก่ยังถามหากันว่าหม่องใดคือเป็นหม่องต่อหม่องนี่มันเพิ่นว่า
รถเจ้าของยังบ่รู้จักว่าเฮ็ดจังไดแน่ดิ
แต่เพิ่นว่าเพิ่นสิมาขับเอาเองเด้ล่ะ ก็สิขับไปนำกันล่ะก็พญาตายคิดว่า เพราะว่าเฒ่าแก่มายิงกับเฒ่าแก่ผู้ชายกำลังสิมานำก้น
ผมนี่ล่ะสิขับเมื่อยเอง
เว้ยคือว่าแต่ว่าสิเลี้ยวออกนี่ได้บ่พ่อนี่สิออกไปหม่องใดนี่
ให้พ่อสาดเอาออกให้
นี่
เอาออกไปถนน
<laughs> ตอนออกถนนนี่แหม
เราแก้บนละกินข้าวกินน้ำแล้วก็ห่อเขา
เอาถ่าเฒ่าแก่ก่อนเนาะ
เอาคลิปนี้
จ้า
ถ้าพี่น้องเฮาฮะ
ถ่าเฒ่าแก่ซะก่อนเนี่ย
ถ่าเฒ่าแก่ซะก่อน
จ้าจ้า
มาฮอดแล้วพี่น้องบ้านนี่มาเซ็นสัญญากันแล้วกับอู่สมชายเจสายมาเอาแล้วพี่น้องนี่ครับ มาด้วยกันนะครับพี่น้องมาเฮ็ดเอกสารนะครับ เฒ่าแก่ใหญ่ใจสปอร์ตอยู่ทั้งผู้เวียงเฮานะครับพี่น้อง ผู้ใดอยากได้รถมาทั้งพี่เด้อพี่น้องนี่ครับรถพ่วงรถ10 ล้อรถเทรลเลอร์หัวลาก หัวล้านก็มีนะครับพี่น้อง <laughs> ทั้งหัวลากมีทั้งหัวล้าน
เงื่อนไขกันเองเลย
เงื่อนไขกันเองนะครับพี่น้องนะครับขอบคุณขั้น
ง่าย
เป็นขั้นที่สองแล้วที่มาเอาน้ำเนี่ยนะครับขั้นที่สองแล้วที่สามมันก็พอนะครับ โอ้
ลูกน้ำ
โอ้ลูกนะอันนั้นเอินขั้นคือกันนะครับ คนละเรื่อง <laughs> ขั้นนี้เพิ่นก็เอาไปแล้วได้พาพี่น้องเลาะเบิ่งก่อนนะครับพี่น้องขั้นนี้เพิ่นก็เอาไปแล้ว เฮ้ยผมมาขั้นนี้นะพี่น้อง มักแห้งหลายนี่ สุดยอดเลยนี่ครับ GXZ 270 แรงม้านะครับพี่น้องเป็นหัวลากนะครับพี่น้องเป็นหัวลากคันนี้เพิ่นเอาไปแล้วราคาล้านเศษๆว่าซั่น ก็ถือว่าบ่แพงนะครับพี่น้องถือว่าบ่แพงนะครับ ถือว่าไม่แพงนะครับพาพี่น้องเข้าเบิ่ง ครับถือว่าบ่แพง นะครับเขาฤดูการแล่นอ้อยกันแล้วนะครับพี่น้องเราต้องหารถ หาเกี่ยว <laughs> หาเกี่ยวไปตะแล่นอ้อยนะครับพี่น้อง เป็นหัวลากนะครับโอ้ยสวยงามมากๆเลยนะครับ มีมากมายหลากหลายนะครับพี่น้องตั้ง6ล้อ10ล้อนะครับอยู่ที่อำเภอภูเวียงนะครับพี่น้อง นะครับสวยงามมากๆเลยนะครับพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตเปิดพาพี่น้องเปิดเบิ้งจักบาทก่อนเปิดได้บ่โอ้เปิดได้อยู่ นะครับพี่น้องโอ้สวยงามมากๆเลยนะครับ โอ้โห ตัวโอ้เป็นจีติหัวลากอ่ะ หัวลากเป็นจีเลยพี่น้อง โอ้แล้วเบิ่งเกียร์ก่อนเอ้าคือเป็นเกียร์จังซี่ โอ้ผมก็เฮงบ่ฮู้จักอยู่คำว่าเกียร์รถ อันนี้นะครับพี่น้องป้าตัวมาหลายแท้เฮงได้จะขับบ่เข้าเกียร์เบิด <laughs> อันนี้สิง่ายกว่าอัน รถอันพ่วงอยู่พี่น้องนะครับ ผมคิดว่าหรอกว่า <laughs> ต้องถามผู้รู้ว่าระหว่างพ่วงกับเทรลเลอร์กับหัวลากกันอะไรครับง่ายกว่ากันนะครับพี่น้อง นะครับมาเตรียมเพื่อผู้เวียงนะครับพี่น้องตัวนี้270แรงม้า GXZ นะครับพี่น้อง มีรถไถก็มีคือกันนะครับพี่น้องรถไถ รถ10ล้อรถ แมคโครนะครับพี่น้องอันนี้ เป็นกระบะเพิ่นถอดออกนี่ครับพี่น้อง กระบะเพิ่นถอดออก นะครับ พี่น้องอยากได้คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับพี่น้องถามว่าอยู่ไสอยู่ภูเวียงครับพี่น้องเส้นภูเวียงออกมาทางหนองเรือนะครับพี่น้องอยู่ฝั่งซ้ายมือ อยู่แถวศูนย์โตโยต้านะครับพี่น้องเลยธกสมานิดนึงนะครับพี่น้องตอนนี้เป็น6ล้อ6ล้อดำนะครับพี่น้อง พี่น้องเลาะเบิ้งนะครับ6ล้อดำ นะครับ สองคันเลยนะครับพี่น้อง เพิ่นกำลังบริการกันอยู่ พี่น้องเบิ้ง นะครับพี่น้อง อันนี้เป็นฮีโน่ ตัวนี้ก็พ่วงได้คือกันตัวนี้6ล้อนะ6ล้อ210แรงม้า ตัวนี้ก็สวยงามเหมือนกันนะครับพี่น้อง พี่น้องผู้ใดได้สนใจนะครับพี่น้อง เอ้ยงามขนาดเป็นไหนนะเฮ้า <laughs> พอดีกันเลยว่าซั่น <laughs> พอดีกันเป๊ะเลย
ให้มึงลอกลูกมันไป
บ่ท่านได้ถามยายศาสตร์อยู่
เอ้า เราล็อกยังไงนะเขาถอยมา
บ่ได้ล็อกปล่อยแอวหวานออกมาเลย
เอาแล้วคือเฮ็ดได้แล้วคือเก่งแท้
เอาเราเก่งอยู่
เอาให้เรามึงไปน่ะ
เราว่าเป็นแต่ที่แรกมันล็อกแล้วเราเลยบอกไปว่าแล้วเจ้าถอยได้มันก็ดีดอกเองแต่ว่าตอนล็อกเนี่ยบ่ได้ถามว่าเราว่าหาน้ำหอมมันก็บ่คือกันเราว่า แต่ละขั้นบ่คือกัน
ปุ่มล็อกแล้วมันบ่
ฮะ
ลงจากปุ่มล็อกนี่
เราหาแล้วบ่ทันได้เห็นอยู่ เราบ่ได้ล็อก เราปล่อยแล้วมันดีดออกเองว่าซั่นแล้วว่า แต่ว่าต้องให้เราหาเบิ่งให้อีกสักก่อน เฮาจั่งเอากลับนะครับพี่น้อง อันนี้ก็ GXZ ตอนนี้ 360 แรงม้านี่ครับพี่น้อง ทั้งพี้นะครับ อันนี้ 260 นะครับ เมกานะครับ อันนี้ซูโม่ FM 227 นะครับพี่น้อง อันนี้ก็ซูโม่คือกันนะครับ อันนี้ลูกพ่วงนะครับ ตัวนี้ของโชคเฉลิมวุฒินะครับพี่น้อง เอาออกมาแล้วนะครับ พร้อมที่จะเดินทางกลับบ้านศรีบุญเรืองแล้วนะครับพี่น้องนะครับ พร้อมที่จะเดินทางกันแล้วนะครับพี่น้อง ทั้งแม่และลูกนะครับพี่น้อง ต่อไว้เรียบร้อยนะครับ ต่อไว้แล้ว ผมก็ออกมาไว้แล้วนะครับ พร้อมสิเดินทางกลับ เอ้า คลิปนี้พาพี่น้องเข้ามารับรถพ่วงนะครับ คลิปหน้าเฮาสิไปรับรถหยังนั่น พี่น้องติดตาม โปรดติดตามตอนต่อไป สำหรับคลิปนี้ เอาไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ